بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งทุกท่านท่านครับ ในเรื่องของทุนนิยมแล้วก็บุญนิยมวันนี้มันมีสิ่งที่อยากจะนำมาฝากกัน แล้วก็สิ่งที่สร้างผลกระทบกับเราท่านทั้งหลายในวิถีชีวิตของเราปฏิเสธไม่ได้ครับยามเช้าตื่นมาทุกคนทุกคนมีภาระมีหน้าที่ที่รับผิดชอบพูดกันง่ายๆครับตื่นมาด้วยกับสองบ่าเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆหนักอกหนักใจมากมายที่จะทำให้สำเร็จทำให้ลุล่วงไปสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ <coughs> สร้างความสร้างความลำบากให้กับวิถีชีวิตของเราเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราก็จดจ่ออยู่กับความสำเร็จอยู่กับการทำให้สิ่งนั้นลุล่วงนะครับวันนี้ผมมีผมมีเทคนิค ครับเทคนิคที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราครับว่าทำยังไงที่จะทำให้ภาระต่างๆเรื่องราวต่างๆของเราครับอันมากมายนะครับที่เราแบกอยู่นั้นให้เรานั้นได้รับความง่ายให้ได้รับความสะดวกนะครับให้สำเร็จ ครับบรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ได้รับความดีซึ่งมันเป็นเป็นสิ่งที่มันมันมีผลกระทบกับวิถีชีวิตของเราอย่างมากมายใช่ไหมครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราท่านทั้งหลายไว้แบบนี้นะครับ มันกานะ ฮัมมุฮู มันมันญะมะอะฮุมูมะฮูฮัมมันวาฮิดันบุคคลใดก็ตามที่เขารวบรวมความวิตกกังวลของเขานะฮะ ความหนักอกหนักใจของเขา ไว้อยู่กับเรื่องเดียว ไว้กับเรื่องเดียวนะครับคือฮัมมะมาอาด ความวิตกกังวลในวันที่จะต้อง ในวันในวันตอบแทนความดีในวันที่ทุกคนจะต้องกลับไปคือพูดง่ายๆครับ วันอาคิเราะห์ รวบรวมความวิตกกังวลโฟกัสเป้าหมายในสิ่งที่ทำไว้นะครับทำทั้งหมดเลยนั้นให้อยู่กับเรื่องเดียว ครับอะไรก็ตามครับให้อยู่กับเรื่องเดียวทำหน้าที่การงานเราทำอะไรก็ตามภาระต่างๆนานาต่างๆอะไรก็ตามที่เราแบกรับอยู่นะครับขอให้เราได้ได้โฟกัสให้ให้ไปเชื่อมกับอาคิเราะห์ให้ได้ นะครับเราจะไม่ไม่ไม่วิตกอะไรกับกับกับมา อันมากมายกับกับเรื่องราวต่างๆกับกับเคสต่างๆกับภาระหน้าที่ต่างๆที่เรารับผิดชอบหน้าที่การงานการค้าขายเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ครับถือว่าเป็นเป็นเรื่องนะฮะแต่ว่าเป็นเป็นภาระที่เราต้องรับผิดชอบแต่เราจะไม่ไปโฟกัสกับสิ่งนี้ เราจะโฟกัสว่าสิ่งนี้นั้นจะไปเชื่อมในอาคิเราะห์อย่างไรเราจะเชื่อมว่าสิ่งที่เราวิตกกังวลกังวลมากที่สุดที่เราให้ความสำคัญที่เราโฟกัสนั้นคือเรื่องของอาคิเราะห์ เรากลัวในเรื่องของอาคิเราะห์ตระหนักในเรื่องของอาคิเราะห์มากกว่าใครก็ตามที่ทำแบบนี้นะฮะมันญะมะอะฮุมูมะฮูฮัมมันวาฮิดันใครก็ตามที่รวบรวมความวิตกกังวลของเขาความหนักอกหนักใจของเขานั้นอยู่กับเพียงเรื่องเดียวนะครับเรื่องเดียวคือฮัมมันมาอาด วิตกกังวลในเรื่องของอาคิเราะห์ กาฟาฮุลลอฮุ ฮุมูมะกาฟาฮุลลอฮุกาฟาฮุลลอฮุซาอิเราะห์ กาฟาฮุลลอฮุฮุมูมะฮูมินกาฟาฮุลลอฮุซาอิเราะห์ ฮุมูมิฮิ กาฟาฮุลลอฮุซาอิเราะห์ฮุมูมิฮิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะค้ำประกันจะทรงดูแลจะทรงจัดการความวิตกกังวลเรื่องอื่นๆครับเรื่องอื่นๆทั้งหมดเลยฮะที่เราวิตกกังวลในวันนี้เรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องการทำมาหากินเรื่องปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามพี่น้องครับที่เกี่ยวกับเรื่องของดุนยาเกี่ยวกับเรื่องโลกนี้นะครับอัลลอฮ์ค้ำประกันอัลลอฮ์สัญญาอัลลอฮ์สัญญาว่าพระองค์จะทรงดูแลทรงจัดการให้ให้สิ่งนั้นได้รับความสำเร็จให้สิ่งนั้นลุล่วงให้สิ่งนั้นได้รับการแก้ไข ให้สิ่งนั้นได้รับการแก้ไขเหมือนหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ทรงกล่าวว่ายะฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซกะท่านจงรักษาอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะทรงรักษาท่าน เห็นไหมความหมายจะใกล้เคียงกันนั่นคือให้เราได้รวบรวมครับ ความคิดของเราความตั้งใจของเราหรือพูดได้ครับ เป้าประสงค์จุดประสงค์ของเราในทุกเรื่องราวต่างๆนะครับที่เราได้ทำนั้นให้อยู่กับเรื่องเดียวถ้าเราจะวิตกกังวลที่เราจะกลัวอย่างแท้จริงนั้นกลัวอาคิเราะห์ว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราได้ไปอาคิเราะห์หรือไม่สิ่งนั้นจะเป็นอุปสรรคกับเราในอาคิเราะห์หรือไม่ให้กลัวกับเรื่องนี้นะครับยิ่งไปกว่านั้นมันยิ่งมันจะทำให้เขานั้นได้ทำปัญหาอุปสรรคต่างๆเรื่องราวต่างๆของเขาเนี่ยฮะ เขาแปลแปลเป็นอิบาดะห์แปลเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาไปสู่อาคิเราะห์ได้เพราะว่าเขานั้นโฟกัสอยู่กับเรื่องของอาคิเราะห์เพียงเรื่องเดียวนะครับเพียงเรื่องเดียวนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงค้ำประกันว่าพระองค์จะทรงดูแลเรื่องดุนยาให้กับเราพระองค์จะทรงดูแลเรื่องดุนยาให้กับเรา ผมว่าเพียงแค่นี้เราฟังและใช้ความยะเก่นใช้ความมั่นใจใช้ความศรัทธา ครับอันลึกซึ้งของเราที่มีอยู่อันเข้มข้นของเราที่มีอยู่นั้นแต่หะดีษนี้จับหะดีษนี้ว่าให้เป็นหลักปรับหะดีษนี้มานำหะดีษนี้มาปรับใช้กับวิถีชีวิตของเราผมคิดว่าความวิตกกังวลความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ความที่เราหนักอกหนักใจกับเรื่องราวต่างๆที่เราตื่นมากับกับกับภาระอันมากมายที่เราจะต้องเหนื่อยในวันวันนี้นั้นเราจะเบาบางเราจะได้รับการแก้ไขเราจะได้รับการดูแลจากใครครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์สัญญาผมสัญญากับท่านทั้งหลายไว้ในหะดีษนี้ที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสเอาไว้บอกกับเราครับมันจะมะอะฮุมูมะฮูฮัมมันวาฮิดัน ใครก็ตามที่รวบรวมความวิตกกังวลของเขาอยู่เพียงเรื่องเดียวครับให้อยู่กับเรื่องเดียว ฮัมมันอะฮัมมะเยามัลมะอาด วิตกกังวลในวันฟื้นคืนชีพวิตกกังวลวันอาคิเราะห์จะอยู่อย่างไรจะเป็นอย่างไรจะรอดหรือไม่รอดให้วิตกกังวลกับเรื่องนี้ ถ้าเราทำได้แบบนี้อัลลอฮ์สัญญาครับ กะฟาฮุลลอฮุซาอิรอฮุมูมิฮิอัลลอฮ์จะทรงเคลียร์ทรงจัดการทรงค้ำประกันทรงดูแล นะครับทรงดูแลเรื่องดุนยาครับเรื่องทางโลกที่ตื่นขึ้นมาเป็นภาระอันมากมายเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องเงินทอง การเป็นกันอยู่ของเราปัญหาอุปสรรคของเราอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลลาห์อัลลอฮ์สัญญาครับพระองค์จะทรงดูแลทรงจัดล็อกทรงให้เรื่องราวต่างๆนั้นได้รับการแก้ไขได้รับการได้รับความสำเร็จความดีงามนั่นคือเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาให้กับเราท่านทั้งหลายนั่นคือให้เราได้โฟกัสเรื่องเดียวมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจอิคลาสคือโฟกัสอยู่กับเรื่องของอัลลอฮ์เรื่องของวันกิยามะห์เรื่องของดุนยาที่ที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคของเราที่เราเหนื่อยกันที่เราลำบากกัน <coughs> ครับที่เราทะเลาะกันนะครับที่เราหนักอกหนักใจพี่น้องครับเราวางเรื่องนี้ไว้วางไว้นะครับวางไว้ให้สิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่เล็กสำหรับเราพอเราวางสิ่งนี้เล็กสำหรับเราเราก็จะเห็นว่าเรื่องของอัลลอฮ์เป็นเรื่องใหญ่ นั่นคือความหนึ่งในความหนึ่งในความรู้สึกที่มันเกิดความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจพี่น้องครับปัญหาอุปสรรค <coughs> ที่ทำให้เราห่างไกลจากความอิคลาสก็คือใจเรานั้นยึดติดกับเรื่องของดุนยาใช่ไหมครับวิตกกังวลจะกินจะอยู่จะอย่างไรจะมีชื่อเสียงจะมีหน้ามีตาในสังคมเป็นอย่างไรมีที่ยืนจุดยืนในสังคมอย่างไรเห็นไหมฮะมันเรื่องของฮุซูซุดดุนยาเรื่องของต่างๆนะครับ ส่วนต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับโลกนี้ปรับความคิดใหม่ปรับ mindset ทัศนคติของเราใหม่นะครับว่าให้เรานั้นได้ได้โฟกัสได้จดจ่ออยู่กับเรื่องเดียวเป้าหมายของเรานั้นอยู่กับเรื่องเดียวจะเหนื่อยจะลำบากก็ให้ได้ตอบโจทย์ข้อนี้ให้ได้ตอบโจทย์ตอบโจทย์ข้อนี้ นะครับมันญะมะอะฮุมูมะฮูฮัมมันวาฮิดันฮัมมะยะมัลมะอาด ใครก็ตามที่รวบรวมความกลัววิตกกังวลของเขาอยู่กับเพียงเรื่องเดียว นะครับคือเรื่องของอาคิเราะห์ กะฟาฮุลลอฮ์ซาอิเราะฮุมูมิฮิอัลลอฮ์จะทรงค้ำกัน ครับอัลลอฮ์จะทรงคุ้มครองดูแลเรื่องราวต่างๆในโลกดุนยาให้กับเขา เหมือนหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษกุดซีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าตะฟัรรักยาอิบาดีโอบ่าวของเราตะฟัรรักลิอิบาดะตีจงเจียดเวลาจงจัดสรรเวลา นะครับจงให้ความสำคัญกับการอิบาดะห์ของเรามากกว่าเรื่องราวต่างๆในดุนยามากกว่าภาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดุนยานั่นคือคำว่าตะฟัรรักลิอิบาดะตีต้องทำตัวให้ว่างเพื่อสักการะอิบาดะห์กับเราให้ได้อิบาดะห์สักการะสักการะกับเราทำตัวให้ว่างทำใจให้ว่างเจียดเวลาความหมายคือให้ความสำคัญกับเรื่องของอิบาดะห์อิบาดะห์ไปไหนครับอิบาดะห์เพื่อไปอาคิเราะห์เห็นไหมฮะ ให้ความสำคัญกับเรื่องอิบาดะห์การทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องอันดับหนึ่งเรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง ใครที่ทำแบบนี้ ใครที่ทำแบบนี้อัลลอฮฺทรงสัญญาว่า อัลลอฮฺทรงสัญญาทรงสัญญาว่ามันตะฟัรรักลิอิบาดะติอัมละตุกอลบะกะกีนันเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ใจของเขามีความพอเพียง จะให้ใจใจของเขานั้นมีความกอนาอะห์ครับพอใจ นะครับพอเพียงในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดให้กับเขาแม้ว่าไม่มากแต่ในนั้นมีบารอกะห์มีความดีเป็นทำให้เขานั้นพอใจคนที่พอใจคือคนที่รวย ครับ คำว่าคนรวยไม่ใช่บิกัสรอติลอารัดไม่ใช่หมายความว่ามีเงินมีเงินมากมีทรัพย์สินมากวะลากินัลกีนันกีนันนัฟส์แต่คนรวยคือรวยใจคือใจรู้จักคำว่าพอนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ให้ผู้นั้นผู้นั้นมีจิตใจที่พอแสดงว่าเขารวยแล้ว ว่าอุซัดดิด ฟักเราหูและเราจะไม่ให้ความยากจนนั้นเป็นปัญหาสำหรับเขาเขาอาจจะมีเงินน้อยแต่เงินน้อยไม่ใช่เป็นปัญหาไม่ใช่เป็นอุปสรรคของเขาอัลลอฮฺจะทรงคุ้มครองดูแลให้กับเขา นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้นะครับ ถ้าหากว่าเราปรับความคิดปรับวิถีชีวิตของเราให้สอดคล้องกับเรื่องของอัลลอฮ์เรื่องของอาคิเราะห์ซึ่งเรื่องของอัลลอฮ์เรื่องของอาคิเราะห์คือเรื่องของอิคลาสผมกำลังจะบอกสุดท้ายไปนะครับว่า ขอให้ชีวิตของเราในวันนี้นั้นอยู่ในวิถีของบุญนิยมบุญนิยมนะครับเรื่องของอาคิเราะห์เรื่องของอัลลอฮ์อย่าเป็นทาสของทุนนิยมที่คิดเรื่องของดุนยาแน่นอนพี่น้องครับหลักการนี้ เพียงหลักการสั้นๆจะทำให้ชีวิตของเรานั้นโล่งสบายเบานะครับในท่ามกลางเรื่องราวต่างๆที่มากมายหนักอึ้งสำหรับเราทุกคนที่ในยามเช้านี้ที่เรามีปัญหาแบบนี้นั้นขอให้เราได้กลับมาพี่น้องครับให้โฟกัสกับคำว่าบุญนิยมนะครับแล้วก็ละนะครับให้ความละ และ ออกห่างจากคำว่าทุนนิยม เพียงแค่นี้พี่น้องครับมันก็จะสอดคล้องกับหะดีษที่ผมได้นำเสนอในเบื้องต้นย้ำอีกครั้งนึงครับอัลลอฮ์ ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสัญญากับผมสัญญากับท่านว่ามันจะมะอะฮุมูมะฮูฮัมมันวาฮิดันใครก็ตามที่รวบรวมความวิตกกังวลของเขาอยู่เพียงเรื่องเดียวฮัมมันมาอาดคือวิตกกังวลกับวันอาคิเราะห์ กะฟาฮุลลอฮุซาอิเราะฮุมูมิฮิอัลลอฮ์จะทรงให้การดูแลนะครับเคลียร์เรื่องราวต่างๆความวิตกกังวลต่างๆของเขาที่เป็นเรื่องของดุนยานี้ทั้งหมดเลยขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมให้ท่านเป็นคนที่มีความตระหนักในอาคิเราะห์ครับ ให้ความสำคัญกับอาคิเราะห์อย่างแท้จริง นั่นคือความอิคลาสครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์